หืม
อันนี้นี่กินอันนี้ลูกชุบด้วย
พริกบ้าเปล่า
ลูกชุบ ลูกชุบลูกพริกไง
ลูกพริกไอ้พริกไม่ใช่ลูกชุบ
ก็ลูกชุบเป็นพริกไง
มันคือพริก
คือพี่ให้10กับ10เลย
อ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
มาม่าต้มยำกุ้งน้ำเข้มข้นคืออร่อยมาก
น้ำข้นน้ำข้น
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ
บิเล่ เอิร์นเน่ channel เช่นเคยนะ
แน่ ใช่คือวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกัน
คือวัน นี้เราจะมา vs มาม่าถูกนะ
ถุงนี้ห่อละกี่บาท
ก็มาม่า6บาทกับ60บาทนะ
มาม่า โห60 บาทมันจะอร่อยไหมอะ
ก็ไม่รู้นะก็แบบว่ากินแล้วต้องติดใจนะ
อืมเหรอ
โห
โห
ต้องอะไรขนาดนั้นนะ
มาเราเริ่มอยากรู้แล้วว่ามาม่าห่อละ6 บาทมันจะเป็นยังไง
เป็นยังไงอะมาม่าห่อ6บาท
ไม่รู้เอ้าอยากรู้ก็ต้องเปิดดูอ่ะเออ
เอาเปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเราเปิดให้เรามาดูกันว่าห่อละ6 บาทเราจะได้แค่ไหนกัน
มาม่ารสต้ม
ดู
มาม่ารสต้มยำป่ะนี่ มาม่าห่อ
ห่อละ6 บาท
ลองชิมดู
เรามาดู
ลองชิมดูไหม
ชิมดูก่อน
หอมนะ
โห
หอมนะ
รสอันนี้รสอะไรอ่ะ
รสต้มยำกุ้งนะใช่ปะ
น้ำข้นรสต้มยำกุ้งน้ำข้น
ดาน้ำข้น
น้ำข้น <laughs> พูดไม่ชัดแล้วนะ
คนที่ไหนนี้ แต่ลองชิมนะลองผมจะให้แฟนผมชิมก่อนนะคือผมอ่ะจะไม่ชิมก่อนหรอก
ทำไมอ่ะแบบถ้าเกิดมันท้องเสียก็ต้องเป็นแฟนก็ต้องเป็นก่อนใช่ไหม
อ่ะทำไมมัน ใช่ครับเพราะผมวางแผนมาดีแล้วลองชิมดู
อืม
กินอร่อยใช่ไหมกินแบบมันเข้มข้นไงดูดิสีมันเข้มข้นมาก
อืม อร่อยมาก
เป็นกินไม่เป็นไง
ลองกิน
รีวิวนะผมจะมารีวิวมาม่าห่อ6 บาทนะ
อืม สำลัก <laughs> สำลักตายทุกคน
ขออีกรอบนะ
อ่ะลอง
ฟังเสียงดีๆนะทุกคน
รสเป็นไง <laughs> อร่อยเหรอ
อร่อยนะอร่อยไหมเข้มข้นใช่
ให้พูดอีกทีให้พูดอีกที
อร่อยอ่ะลองไม่เชื่อลองชิมดู
ไม่ อ่ะลองเมื่อกี้ชิมน้ำต่อไปชิมเส้นด้วย
เส้นอะไร
เส้นมาม่า
นี่นะ
โห
คำโตๆไปเลยนะ มันอร่อยอยู่แล้วนะมาม่าเนาะเข้าใจดีก็เข้ามาก็ได้นะเข้ามาสักหน่อยได้
สปอนเซอร์สปอนอันนี้หาสปอนเซอร์
เข้ามาช่องเล็กๆผมก็ได้นะ อ่ะ
<laughs> โอ้โหให้กินแบบนี้เลยเหรอ
ไปกินมาเลย
<laughs> ทำให้ดีๆหน่อยดี มาเรามาชิมมาม่าห่อละ6 บาทกัน
โอ้ยไม่ทำแล้ว
เอ้า <laughs> ทำเองก็แหละ
แต่อร่อยไหมอร่อยเนาะ
อืม อืม
อร่อย
ใช้ได้ใช้ได้
อร่อยจริงไม่ได้นี่ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรเลยนะ
อืมอร่อยอร่อยรสนี้ก็เข้าหน่อยนะ
คือ มาเข้าช่องเล็กๆได้นะ
อืมอร่อยอร่อย
ส่งมาสัก
เฮ้ยอร่อยจริงทุกคนอร่อย
รถคันหนึ่งอะ ไม่มีอะไรหรอกนะทุกคนเงียบกริบเลยนะ
<laughs> อ่ะลองดู เป็นไง อืม อร่อย
มันนุ่มมันแบบ
อืม
น้ำมันเข้มข้นมากเลยนะอร่อยมากร้าน
เหมือนความรู้สึกเหมือนกินนุ่นเลยอ่ะ
เคยกินเหรอ เคยกินนุ่นเหรอเคยกินเหรอ
นุ่น ไอ้นี่ไงก็มันนุ่มไงเส้นมันนุ่มอ่ะ
อ่ะแล้วตัวเองเคยกินนุ่นเหรอ
ไม่เคย
โอ้โหแล้วบอกเหมือนนุ่นอร่อยเหรอ
อืมโอเค ถือว่าผ่านได้อยู่
เต็ม10
เต็ม10ให้9
ทำไมให้เยอะจังอะ
พี่ได้อะไร
ผมให้10เลยเพราะว่ามาม่ารสนี้อร่อยมาก
โอ้แล้วบอกเขาทำไมให้10เอ้ยไม่ให้เยอะ
เพราะว่ามาม่ารสนี้อร่อยมากนะเป็นมาม่าที่อร่อยนะเนาะ
อืมอร่อยมากเข้าหน่อยนะก้อยไหน
อุ้ยถ้าเข้าได้ก็ดี ถ้าเข้าได้ก็ดีนะเพราะว่าผมรออยู่นะผมไปเราไปต่อไปก็เราก็ไปรีวิว มาม่า
อาหาร ราคาเท่าไหร่
60 บาทพอ
60 บาทมาเนี่ย60 บาท
พูดเหมือนหรูอะ พูดเหมือนหรูอะเปิดมาแบบเปิดมาแป้วไม่ได้นะ
เอา
พูดเหมือนหรูอะ
อะไรต้อง60 บาทเลยนะเนี่ย อันนั้นแค่6 บาทเองมาดูกัน
เรามาเร็ว
มายัง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้โห
โอ้ พูด
เสียใจดีมั้ยเนี่ยโอ้โห
แล้ว
60 บาท
อาการที่ทำเหมือนเป็นของแบบโอ้โหแพงดูแบบ
แต่ดูสีแบบเข้มมาก
น่ากินอยู่นะน่ากินอยู่
สีเข้มมาก
ใช่อันนี้60 บาทนะขอย้ำอีกที60 บาท
เดี๋ยวจะให้ดูสีนะให้ดูสีนะดูก่อนนะครับทุกคน
โอ้โห ความหรูของ60แบบมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทุกคน
คือ
ดูความเข้มข้น
และมีปูอัดด้วยปูอัดนี่เราซื้อมาจากไหน
อ่ะผมอนุญาตผมจะให้แฟนกินก่อนนะ
อีกแล้วเหรอไม่เป็นไร
กิน
มา
ลองกินดู
เตงกินก่อนกินก่อนกินก่อน ปูอัดเน้นๆน่าจะแพงตรงที่ปูอัดนั่นแหละ
เข้มข้นมากทุกคน
ไหนลองชิมมั่ง
อันนี้นี่กินอันนี้ลูกชุบด้วย
พริกบ้าเปล่า
ลูกชุบ ลูกชุบลูกพริกไง
ลูกพริกไอ้พริกไม่ใช่ลูกชุบ
ก็ลูกชุบเป็นพริกไง
มันคือพริก กินนี่วิ่ง
กินดิเองลองกินดิ
มาโอ้เราจะกินปูอัดด้วยนะ
คือมาม่า60 บาทเลยนะคือ
โอ้ มาม่า 60 บาทไม่ใช่ถูกๆนะทุกคนมาม่าหรูป่ะเนี่ย
กิน เข้มข้นนะ ผมจะให้ดูความเข้มข้นนะอะไรอะอร่อยดีทำหน้าตานะอร่อยดีแบบอึ้งไงอึ้งไง
อร่อย อร่อยอ่ะ
ดูดีดูความเข้มข้นเนี่ยทุกคนแบบ มันต่างกันเลยนะ ดูนะ
โอ้ยกินหกอ่ะดูดิ
นี่นะ
หืมอร่อยอ่ะ
เป็นไง
หืม
นี่ลองไข่ดิลองไข่ดิกินเลยเอาทั้งก้อนเลย เอาทั้งก้อนไปเลย
เอ็งอ้าปาก เราจะได้รู้ว่าไข่มันเยิ้มขนาดไหนระดับ60อ่ะ
ไข่คือแบบ
นุ่มละมุนมาก
อร่อยมากคือน้ำมันแตกโป๊ะในปากเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อย คือผ่านนะ
นี่นะทุกคน ดูความแตกต่างกันเลยอ่ะดูความเข้มข้นกัน
อันนี้6 บาทส่วนอันนี้60
ดูดิ
ดูความเข้มข้น
สีต่างกันเลยนะ
ต่างกันมาก
ถ้าให้เลือกผมกิน6 บาทพอนะ
แต่อันนี้อร่อยนะ
เนาะ
อร่อย
อร่อย คือเอาง่ายๆนะเอาง่ายเลยไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือแบบซื้อมาอร่อยคือมาม่ารสอะไรนะ
รสต้มยำกุ้งน้ำข้นเข้าหน่อยก็ได้นะ
เข้าหน่อยก็ยังดีอันนี้ก็น้ำข้นเหมือนกันนะ
เรานี่ไม่ค่อยหาสปอนเซอร์เลย
ใช่
โอ้โหปีปูอัดเลยทุกคน
โอ้ยไม่กินละ อร่อยไหม อ่ะให้คะแนน อ่ะทุกคนให้คะแนน
ให้เท่ากันได้ไหมไม่ว่ะ อันนี้มันจะอร่อยเพราะมันเข้มข้นกว่างั้นอันนี้ให้10เลยอะให้10เลย
อันเนี้ย
9
โอเคนะถ้าให้นะคือพี่ให้10 กับ 10เลย
อ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
มาม่าต้มยำกุ้งน้ำเข้มข้นคืออร่อยมาก
น้ำข้นน้ำข้น
ก็น้ำข้นอ่ะ
อันนี้คืออยากได้สปอนเซอร์จริงๆนั่นแหละ
คือ ไม่ ก็คือเรารีวิวให้เขาไง
อ๋อ
ก็คือมันอร่อยมากทุกคน
ใช่อร่อยอร่อยจริงแต่ว่าอันนี้ที่เราให้10เพราะว่ามันมีส่วนของปูอัดแล้วก็ไข่ด้วยไง
ใช่อันนี้ธรรมดาก็คืออร่อยแล้วนะ
ใช่คือแบบบางอันเนี้ยมาม่ารสเนี่ย
นี่ก็คือเพิ่มอีก
เราใส่แค่น้ำร้อนอะเลยที่เราไม่ต้องปรุงเนี่ยมันก็อร่อยแล้วอะ
ใช่
ใช่
โหอร่อยขนาดนี้ไม่ไปซื้อไม่ได้แล้วนะครับ
ซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าทั่วไป
ทุกสาขา
คือเราไม่ได้อันนี้เข้านะ
<laughs> เอง
คือเราซ้อมไว้นะ
เองเดี๋ยวเขาก็หาว่าเรามารีวิวให้
คือเราซ้อมไว้ คือเราไม่ได้มีนี่ไง
แต่เปล่าอันนี้จ่ายเงินตัวเองล้วนๆ
ไง โอเคนะครับทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
และกดกระดิ่ง
ติ๊ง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 
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆกันต่อด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากโอ้ยเมียอร่อย